ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ นอกจากอุปกรณ์เล่นน้ำทั่วไปแล้วก็ยังมีสินค้าต่างๆ ที่เป็นเหมือนสินค้าแฟชั่นประจำฤดูด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะในลงทุนทำกินจะพาไปชมธุรกิจตัวอย่างที่นำเสนอสินค้าเหล่านี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะสินค้าแฟชั่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะมีจำหน่ายให้เลือกมากมายนะคะทั้งที่เป็นร้านค้าปกติแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ค่ะ ซึ่งคุณปัญจรัตน์ประเจกสกุลนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการธุรกิจนี้ค่ะ เธอเล่าว่าปกตินะคะขายสินค้าออนไลน์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นกลุ่มสินค้าที่นิยมในแต่ละช่วงเวลา ซึ่งเธอเรียกว่าเป็นสินค้ากระแสค่ะ ก็มีหลายประเภทเลย จนกระทั่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วได้ทดลองนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเลือกเป็นแว่นตานะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังมีคู่แข่งน้อย ประกอบกับเธอสามารถหาแหล่งผลิตสินค้าที่ได้เปรียบด้านราคาค่ะ
มีโอกาสอะค่ะได้รู้จักกับโรงงานที่เขาผลิตตัวเนี้ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแว่น safety ใส่ในโรงงานธรรมดาที่ไม่ใช่สีสีอะค่ะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกการแพทย์หรืออะไรเงี้ยทีนี้ทางเจ้าของโรงงานเขามีไอเดียที่จะทำเป็นตัวสีสีขึ้นมาปุ๊บแล้วมันเหมาะสมกับเทศกาลน่าจะเอามาใช้ในการ safety หรืออะไรอย่างนี้ได้อะค่ะก็ได้โอกาสในการนำสินค้าค่ะออกมาขายสินค้าจากจีนถ้าเอามาเทียบกับไทยบางอย่างส่วนใหญ่ด้วยจะมีคุณภาพที่ดีกว่าค่ะด้วยต้นทุนกับแรงงานของเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะถูกกว่าบ้านเรา
คุณปัจจรัตน์บอกว่าสาเหตุที่เริ่มต้นเลือกแว่นตามาขายก็เพราะว่าต้องการสร้างความแตกต่างจากร้านอื่นๆนะคะ ซึ่งตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเธอพยายามมองหาสินค้าที่ไม่เหมือนกับผู้ประกอบการรายอื่นๆค่ะ อย่างเช่นมีหน้ากาก มีวิก มีซองสกรีน แล้วก็หมวกสงกรานต์ด้วยนะคะ แล้วก็แม้ว่าเศรษฐกิจจะดูเงียบเหงาไปหน่อยค่ะช่วงนี้ แต่ว่ายอดขายสินค้าในช่วงเทศกาลนั้นไม่เคยลดลงเลยนะคะ โดยความต้องการของลูกค้านั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรียกว่านำมาขายเท่าไหร่ก็หมดค่ะอย่างไรก็ตามเนื่องจากคู่แข่งในปัจจุบันมีจำนวนมากทำให้ราคาสินค้านั้นลดลงไปด้วยนะคะ อย่างเช่นราคาแว่นตาจากเดิมในตอนที่มาขายแรก ๆ อยู่ที่ประมาณ 300 บาทตอนนี้ค่ะ เหลือที่ 12 บาท 15 บาท 18 บาทแล้วแต่นะคะ แต่ธุรกิจของเธอนั้นก็ยังมีข้อได้เปรียบเพราะว่ามีฐานลูกค้าและนำเข้าสินค้าเองทำให้บริหารต้นทุนได้ค่ะ
ปีนี้เราสั่งสินค้าสต็อกมาเยอะกว่าปีอื่นๆไหมคะ
มากเยอะกว่ามากเป็นน่าจะเป็นล้านชิ้นค่ะ
อืม
ใช่ขายออกไปน่าจะเป็นล้านชิ้นแล้วค่ะ
ทำไมปีนี้ถึงสั่งมาเยอะกว่าปีอื่นๆคะ
เพราะความต้องการในปีที่แล้วมันขาดตลาดค่ะใช่ปีนี้ก็เลยต้องสั่งเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนบรรยากาศการใช้จ่ายเพื่อสินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นถ้าเป็นในช่วงต้นเดือนมีนาค่ะจะเป็นกลุ่มลูกค้าออนไลน์ ส่วนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกนะคะก็จะมาสั่งในช่วงของหลังกลางเดือนมีนาไปแล้วค่ะ ส่วนรสนิยมของผู้บริโภคในแต่ละปีมีความแตกต่างกันไป ปีนี้ค่ะ หมวกสงกรานต์ค่อนข้างมาแรงแล้วก็ตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วค่ะ แม้ว่าราคาสินค้าจะลดลงไปมากนะคะ คุณพิมพ์สิริมาคะแต่ว่าด้วยจำนวนความนิยมที่มากขึ้นก็ทำให้ไปถัวเฉลี่ยทำให้รายได้ที่ได้รับมาตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะเผลอๆเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะ
ค่ะ คุณนันทินีวางแผนไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนคะ
ช่วงนี้ก็อาจจะไปแถวๆเอ๊ะถ้าไปนี่อาจจะมีคนตามไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่บอกดีกว่า
ค่ะ
อยากจะชวนคุณนันทินีไปเล่นสงกรานต์แล้วก็ใช้
อ๋อยังไม่
ประหยัดน้ำ
อุปกรณ์สินค้าสงกรานต์
ค่ะ
ประหยัดน้ำอ๋อใช่ค่ะเป็นไปตามนโยบายถูกต้องค่ะ
แบบนี้นะคะประหยัดน้ำด้วยนะคะเข้ากับเทศกาล ค่ะขอบคุณคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่
นันทินี
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการชั่ว